ตามกันต่อเมื่อวานนี้สนามข่าวเจ็ดสีของเราก็นำเสนอไปกรณีที่มีแก๊งวัยรุ่นเนี่ยขี่รถป่วนเมือง แล้วปรากฏว่ายังไปทำร้ายน้องผู้ชายอายุ สิบสี่ ปี ที่ไปกับเพื่อนเพื่อไปตกเบ็ดบาดเจ็บไปแล้วหนึ่งและยังมีชาวบ้านที่จะไปเตือนเรื่องเสียงดังปรากฏว่าถูกทำร้ายไปอีกหนึ่งคน หลังจากนั้นตำรวจเนี่ยตามตัวมาได้ประมาณสิบคน แล้วผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าโอ้คนที่ทำใช่ไหมชื่อว่าเกมเกมค่ะตอนนี้ตำรวจออกหมายเรียกแล้วนะคะเกมโคกมะม่วงนี่เป็นฉายาของเขาแต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้แยกเป็นสองคดีก่อนแต่ทั้งสองคดีเกิดวันเดียวกันคืนวันที่ ห้า ตุลาคมอยู่ในพื้นที่อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์คดีแรกอย่างที่บอกน้องอายุ สิบสี่ ปีน้องพิการทางสมองก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปดูเบ็ดตกปลากับเพื่อนๆจู่ๆถูกกลุ่มวัยรุ่นเป็นสิบเลยนะคะเข้ามาหาเรื่องถีบรถจักรยานยนต์จนตกข้างทางเพื่อนหนีทันแต่น้องหนีไม่ทันถูกรุมทำร้ายใช้มีดฟันอาการสาหัสอีกคดีหนึ่งเกิดขึ้นห่างกันครึ่งชั่วโมงห่างจากจุดแรกสักประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นพอก่อเหตุเสร็จไปจอดรถเบิร์นยางอยู่หน้าหมู่บ้านดงใหญ่พัฒนาในแบงค์อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะคนนี้ก็เป็นคนบาดเจ็บกับรุ่นน้องอายุ สิบแปด ปีด้วยความที่รำคาญเสียงดังไปตักเตือนกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยแหละค่ะถูกรุมทำร้ายเลย
คือผมขับมาดูว่ามีคนเบิ้ลรถกับพี่ผมสองคนครับ
อ่าแล้วเรามาเจอวัยรุ่นไหม
ใช่ครับมาเจอวัยรุ่นครับพี่เยอะครับประมาณเกือบยี่สิบครับแล้วพี่ผมกระโดดรถลงไปถามครับว่าใครมาเบิ้ลรถ
เยอะ อืม
แล้วเหมือนมีรถคันมาประกบข้างฟันพี่ผมครับ
แค่นั้นแล้วไปเลยไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเราไปเลยครับเหมือนจำผิดว่าน่าจะเป็นคนในกลุ่มเดียวกันกับที่มีเรื่องหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อคิดว่าน่าจะเป็นการฟันผิดตัวด้วย
ใช่ครับ
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจชุดสืบสวนสภ.ปะคำจับกลุ่มวัยรุ่นได้ สิบ คนนะคะอายุระหว่าง สิบสี่ถึงสิบหก ปีอายุยังน้อยๆอยู่เลยพอสอบปากคำทุกคนยืนยันตรงกันว่าคนที่ใช้มีดฟันใช่ไหมชื่อว่าเกมอายุ สิบหก ปีมีฉายาเกมโคกมะม่วงตอนนี้ยังหลบหนีตำรวจพบว่าเกมค่ะอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงกับหมู่บ้านที่ก่อเหตุนั่นแหละประสานญาติให้พามามอบตัวหากยังไม่มาก็จะออกเป็นหมายเรียกและจะเป็นหมายจับตามขั้นตอนเพราะดูจากพฤติการก่อเหตุเข้าข่ายพยายามฆ่านะคะส่วนผู้ก่อเหตุที่ถูกจับกุมตัวมายังไม่แจ้งข้อกล่าวหาเดี๋ยวรอประสานสหวิชาชีพสอบปากคำร่วมกับอัยการและแจ้งข้อหาตามกระบวนการดำเนินคดีเพราะอย่างที่บอกยังเป็นเด็กอยู่นะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ